ครับ อีสานเรียกตะขบครับ ทางไม่รู้เรียกอะไร
ก็หลายคนอยู่อย่างเออ
นี่เป็นโสมเหรอครับ
สมสม
โสม
สมโอที
โอ้
ทำงานเหนื่อยต้องโดบโอทีหน่อย
โสมโสมสกัด ของแท้ครับ
โอที
มันก็บ่มีบักม่วงหมดเลย แก้วนี่น้ำใสกิ๊กเลยครับนี่ ขาดแต่มะม่วง
หมูงงว่านี่เมื่อกี้มีแต่พี่บ่ามานั่งเต็มโต๊ะอยู่
ของสม ต้องเอา
ลุกไปเมื่อกี้
เอาแมงเอาแมงมาขัวแก้มตัว ยังเขากับบรรยากาศ แฟนคลับหลายที่วันนี้มานั่งเล่นแซว มีแนวโดบ
เมื่อกี้มีแต่พี่บ่ามาเต็มอยู่ มีแต่พี่บ้าเลยพี่บ้าคักๆนั่น บอกป๋อง
พอดีเลย เฮ็ดแล้วให้ลูกน้องมาอยู่พอดี ลูกน้องเจ้ามาอยู่พอดีเฮ็ดแล้วบัดนี้ บ่แล้วเราบ่ต้องมาปีนใหม่เด้ งัวก็เข้ามาอยู่ได้ บ่ต้องขึ้นหลังคาแล้วเทื่อเดียวโลด แถวนั้นเขา เอาน้ำขี้สีกล้างหน้าอีหลีบ่
เออ <laughs> เขาแก่แล้วเนี่ยนะ
อ๋อ
เอาเลย
เราก็ซักผ้าอยู่น้ำเสียเนาะ
เออ
แถวคลองส่งน้ำบ่
มันมันคลองทุ่งน้ำคลองระบายน้ำคลองน้ำเสีย
อืม
คลองระบายน้ำจากในนั่นน่ะใน
ในชุม
ในหมู่บ้านน่ะนะ
ในชุมชนโอเค
เออในชุมชนนั่นแหละ ยามน้ำท่วมเขากระดูดเพราะว่าเคหะบางที่เมืองใหม่บางที่มันเป็น คล้ายๆเขาแอ่งกระทะนะน้ำไม่อยู่ในนั้น
เออฝนตกหน่อยนึงก็ท่วมแล้วท่าน
ครับ ฝนตกคือตกจากบ้านเฮาอย่างนี้เรียบร้อย เฮ้ยผมเข้านี่แล้ว ยันนาห้องเลย
แปลงผักชีที่เขาปลูกไว้นะครับ พรานขาเดียวปลูกไว้ เลือดได้เก็บขายครับฝนตกลงมาก็งามรดน้ำ ขยันไม่อดตายครับ ไม่ต้องโทษนั่นโทษนี่ครับ โทษตัวเองมองตัวเราก่อนนะครับ
ย่ามมันก็แพงขนาดได้บ่
ผักซี่ถือกะจม บัดที่แพงคนกินจมด้วยว่ะเนี่ยแม่นบ่ล่ะ
กินจมว่ะ
เออบ่เคยถามคนปลูกเลยว่าอยากได้แพงหรืออยากได้ถือ
แพง
บางที่บางที่แพงกันลงข่าวว่าโอ้แพง
แพง
บ่ถามคนปลูกเลยว่าอยากได้ราคาแพงบ่คนปลูกก็อยากได้
เนี่ยแต่แพงวะ
เออปลูกผักซ้ำที่ใหญ่ก็อยากได้แพงตัวโดนโดนเทื่อขึ้นราคา
โอ้ย
บ่แม่นว่าสิใส่ในอาหารซุอย่างกินซุอย่าง พากันจมกัน <laughs> คนคนปลูกกับเมื่อยจนว่า